Mightiest Avenger.
เพราะผมรู้สึกว่าทีมเรา damage หน้าตรงมันน้อยไปอ่ะมีแต่ ดี พี เอส ล้วง แล้วก็ ดี พี เอส ที่ทำ damage แบบ สุ่มๆอ่ะ เออ เลยรู้สึกว่าต้องต้องมีคนยิงหน้าตรงคนหนึ่ง เฮ้ย ตอนเล่นยังไงให้เก่งไม่รู้เหมือนกันเล่นตาแรก แต่จะเล่นอ่ะ อยู่ Diamond กูก็เล่นอ่ะไม่สนใจอ่ะเล่นเกมให้สนุกครับ
I will dare the very gates of hell to save Asgard.
เกมเราเน็ตเราคอมเราครับ
They'll be coming in thirty seconds. Stay strong.
<laughs> เราเล่นเราเล่น หลักๆคือที่เล่นต่อเพราะว่ากลัว damage หน้าตรงมันน้อยไงเพราะว่ามันมีมันมีแต่ตัวไม่ทำ damage หน้าตรงอ่ะนึกออกไหม หลักๆเล่นต่อก็คือเล่นตามมุมอย่างเงี้ยแล้วก็กด skill E แล้ว ก็ตีหรือไม่ก็กด
The battle starts in five,
F แล้วก็ล่าพวกตัวละครระยะนิดนึง
four, three, two, one. You have to stop them from securing the mission area.
ต่อ first time ครับ อืมเคยเล่นแต่ใน practice lane คลิกขวาเก็บ ulti ไปเรื่อยแล้วกัน คลิกขวาเก็บ ulti ไปก่อน เนี่ยได้ทีละสี่เปอร์เซ็นต์
I am barely wounded. My power grows.
แท็บเขาวางแถบตรงเนี้ยเราเลยเจ็บ
Mechanical spiders? Liar!
เขากด F ไปแล้วต่อ
What? I am ready to put on a show!
Are safe from the I am barely wounded. Lightning confinement! The wrath of Asgard! We are vulnerable?
อ่า
Destroy these ice as soon as you see them.
ถ้าไม่มีอะไรทำก็คลิกขวาเก็บ ulti ไปก่อน พอศัตรูดันเข้ามาในจุดที่แบบเขาเลี่ยงการปะทะไม่ได้เราก็กด E เพื่อสู้ อันนี้คือผมลองลองคิดแบบ แบบไม่ไม่ ไม่ยากมากนะคิดแบบอะไรง่ายๆอย่างเมื่อกี้เขาดันเราใช่ไหมเรากด E แล้วเรายืนตีเรากด F ได้เลย เลยมองว่าถ้าถ้าตาถ้าตอจะเก่งก็คือ เราต้องเลี้ยงให้ เราต้องโยนค้อนไปเรื่อยๆก่อนเก็บ ulti แล้วพอศัตรูเข้าประจุดปะทะเราค่อยกด E เนี่ยอย่างเงี้ยกด E เลยแล้วเราก็กด F ตายก่อนไม่เป็นไร
Waken the rage of battle! Behold the god of thunder! Behold the god of thunder! My power grows!
อ่า เอ๊ะมายา เอ็กซ์ แปด เค กับ เอ็กซ์ เอ็ม ทู ดับเบิลยู สี่ เค ช่วยเลือกหน่อยครับ ว่าชอบไหนดีกว่า ถ้าชอบจับแบบ relax ไปมายาครับ ถ้าชอบจับแบบ aggressive ผมแนะนำเป็น เอ็กซ์ เอ็ม ทู ดับเบิลยู ครับ แต่ถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่า ผมก็คงชอบ เอ็กซ์ เอ็ม ทู ดับเบิลยู มากกว่า เพราะเป็นคนชอบเมาส์ตูดตูดโกงๆครับ มายามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบจับเมาส์ลึกๆมากกว่า
The moon haunts you!
Watch me soar!
อย่างเงี้ยกด E เลย แล้วก็ตี
Only sixty seconds left.
Fool! Uru is magnificent.
<coughs> อ๋อผมเจอข้อดีของ Thor อยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเจอแท้งโล่หนักๆอ่ะ Thor มันทำให้แท้งโล่เล่นยาก สำหรับผมนะ แล้วก็ด่านที่ Thor เก่งต้องเป็นด่านที่เป็นแบบจุดปะทะมันคือต้องประมาณเนี้ยแบบจุดแคบๆเพื่อเรากด E แล้วเรายืนตีฟรีได้เลย อืม เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม
Thirty seconds.
มันทำให้เรากดตีแล้วคลิกขวาได้เรื่อยๆอ่ะ เราเล็งแมกนิโต้ไป กด E
I am ready to put on a show.
แล้วก็ตีใช่ไหมแล้ว เนี่ยเราอยู่ในวงเราแล้วเราก็กด F ทำให้เรากด skill ได้แบบต่อเนื่อง เพราะเราอยู่ในวง skill E เรา แล้วเราก็ล้วง เราขึ้นไปข้างบนตีบ้านนี่ นี่
Double K O!
ต่อ first time ครับ ไม่รู้ดีไหม แต่ชนะแล้วกัน
The current score is
<laughs> ผมเล่นมั่วนะ
zero, two,
เออ
zero. Time to switch things up, including which side you're on.
แต่รู้สึกได้เลยว่า key หลักในการเล่น Thor คือเราต้องรอให้ศัตรูเข้ามาในจุดที่เรากด E แล้วเขาเลี่ยง
I am the god of thunder and the mightiest avenger.
การปะทะไม่ ได้อะ แล้วทำให้เรากด skill ได้เยอะๆ
You'll need a top-notch team to win this one.
กดคลิกขวา ได้บ่อยๆ กด shift ได้บ่อยๆ เพราะว่าเราจะได้ไอ้ปั๊มปั๊มอะไรอะ ปั๊ม Thor Force ได้เยอะๆอะ skill E อะเออ Thor สามารถแบก rank สูงๆได้ไหม ไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่า rank Diamond ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่มากกว่านี้พี่ยังไม่เคยไปไงเลยไม่กล้าบอกว่า rank สูงมันแบกได้หรือเปล่า แต่ถ้าไปเจอวูล์ฟเวอรีนก็ขอให้โชคดีครับ <laughs>
Round two.
I am Asgardian,
ระหว่างค้อนกับกรงเล็บใคร มันจะแรงกว่ากัน
but I feel a deep kinship with the mortals of Earth.
แน่นอนอยู่แล้วครับกรงเล็บ <laughs>
Thirty seconds before you attack. Get ready.
สวัสดีแซคครับ
I hope you're feeling worthy today, Goldilocks. We've got our work cut out for us.
Mjolnir brings the wrath of the Odin Force to our enemies.
Now that's how you start a battle.
The battle starts in five, four, three, two, one. Don't forget, securing the mission area is your top priority.
แทงจำเป็นเราเป็นแทงจำเป็น อ่ามาแล้วเจอเหยื่อแล้ว
Always led by.
<laughs> เมื่อกี้ใครวะใครหัวเราะวะ
I am barely wounded.
เนี่ยเขาอยู่ในวงเราเราก็ตีเขาแล้วเราก็ลากเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออรู้สึกได้เลยว่า skill E skill E คือ skill ที่ทำให้ Thor เก่งนะ คือถ้าอยากเล่น Thor เก่งต้องกด skill E อ่ะ แล้วเราก็กดแล้วเราก็ลากศัตรูไปเรื่อยๆลากลากให้เขาเดินกลับวงแล้วเราก็ตีแล้วก็ลากไปเรื่อยกดที่ขวา shift ที่ขวา shift อย่างเงี้ยนะ อย่างเมื่อกี้ฮอกเข้ามาก็คือโดนเลย
Another epic victory!
ถึงว่าทำไมคนชอบเล่นตัวด่านนี้ น่ารำคาญนี่เอง น่ารำคาญในระดับหนึ่งเลยครับ ขึ้นไดมอนด์หนึ่งแล้ว